สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เจอคอมเมนต์ดึงสติ หนิง ปณิตาถูกชาวเน็ตดึงสติ เผยเป็นจิตวิทยา อ่านแล้วรู้เลยว่าเป็นคนแบบไหน เรียกว่างานนี้หนิง ปณิตามีสะดุ้ง หลังถูกชาวเน็ตดึงสติ เผยมันเป็นจิตวิทยา ที่อ่านแล้วรู้เลยว่าเป็นคนแบบไหน จากกรณีที่ก่อนหน้านี้เป้ยปานวาดน้ำตาคลอ เปิดปากยอมรับความสัมพันธ์เพื่อนครั้งแรก ปิดตำนานแก๊งนางร้าย โดยเธอนั้นก็ได้เคลียร์ชัดถึงเพื่อนสนิทอย่างหนิง ปณิตาธรรมวัฒนะ และกระแตสุภักษรเรืองสมบูรณ์ ที่ดูว่ายังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น โดยเธอนั้นก็ได้เอ่ยปากเป็นฝ่ายที่แยกออกมาเอง เนื่องจากทุกอย่างไม่เหมือนเดิม ส่วนโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิม เราไม่รู้อนาคตข้างหน้าหรอกเนอะ แต่เป้ยก็ตัดสินใจที่จะออกมาเป็นคนออกมาเอง เราเลือกที่จะออกมาเอง ต่อมาหนิง ปณิตาธรรมวัฒนะ และกระแตสุภักษรเรืองสมบูรณ์นั้น ก็ได้จับมือมาเคลียร์ดราม่าผ่านรายการแฉ โดยหนิง ปณิตาได้กล่าวว่า หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา เจ้าตัวเลือกที่จะเงียบ แต่กลับโดนสังคมโจมตี ทั้งๆที่อยากพูดมาก อยากให้คนตาสว่างจะได้รู้เรื่องจริง แต่ถ้าพูดไปแล้วจะมีผลกระทบกับบุคคลหลายๆคน และถ้าพูดออกไปเรื่องบานปลายกว่านี้แน่นอน เราทั้งคู่เลือกที่จะไม่พูด ขอนิ่งไว้ คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ก็กลับถูกกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์กลับมาที่ทั้งคู่ ทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างแบ่งทีม ทีมเป้ย ทีมหนิง และล่าสุดทางด้านผู้ใช้ ติ๊กต็อก ท่านหนึ่ง ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ว่า ถ้าหนิงมีครอบครัวที่มีความสุข หนิงจะไม่วุ่นวายกับชีวิตคนอื่น มันเป็นจิตวิทยาที่อ่านแล้วรู้ได้เลย เพราะทุกคนก็ต้องโฟกัสแต่เรื่องครอบครัวตัวเองและงาน ซึ่งก็มีชาวเน็ตท่านอื่นมาแสดงความคิดเห็นไปในทางเดียวกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ